สวัสดีครับผมนายกฤษณะลงกร เป็นผู้ปกครองของเด็กชายจิรณัฐลงกรต้องขอขอบคุณครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิคุณพุ่มที่ได้ให้ทุนกับเด็กชายจิรณัฐซึ่งทุนนั้นนี้เราได้ไป ใช้จ่ายในเกี่ยวกับเรื่องการไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามากรุงเทพนะครับเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างไปแล้วก็จะต้องพักค้างคืนแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่นำไปใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการฝึกในการเดินพวกราวที่สำหรับให้เขาพยุงยืนยืนขึ้นของตัวเขาเองจากนั้นมาก็เริ่มเริ่มที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นต้องต้องขอขอบคุณมูลนิธิคุณพุ่ม ที่ ได้ให้ทุนมาแล้วก็ช่วยเหลือในการใช้จ่ายในส่วนนี้ครับต้องขอขอบคุณมูลนิธิคุณพุ่มครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอนุชรัตน์สืบปุค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายณภัทรสืบปุค่ะ มารับบริการที่ศูนย์การศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับทุนของคุณพุ่มค่ะ ก็นำเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อสื่อการเรียนการสอนให้น้องเป็นพวกการ์ด พวกตัวเลขตัวอักษร แล้วน้องก็พัฒนาดีขึ้นค่ะ จากไม่พูดแล้วก็พูดแล้วก็จำง่าย คือน้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำเพชรค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำเพชรสวัสดีค่ะด้วยลูก
เอาใหม่สิ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อเลยครับคุณย่า
อ่าชื่อนางปียพัฒน์สายบุญค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องวิภาดาพรหมชาติค่ะ
ได้รับทุนคุณพุ่มเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ
แล้วนำทุนที่ได้รับไปทำอะไรบ้างครับ
คือ ไปใช้เป็นพัฒนาการของน้อง อ่าอย่างเช่น ซื้อพวก สมุดดินสออะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปหาหมอด้วยค่ะ
ครับแล้วน้องมีการพัฒนายังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากเลยค่ะ
อย่างไร
อ่า คือน้องจะพูดคุยกับเราหรือว่าคุณครูรู้เรื่องขึ้นค่ะ คือพัฒนาการก็ดีขึ้น แล้วก็น้องก็พูดได้เป็นบางคำค่ะอ่าขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่อเด็กชายชลสิทธิ์รนกระโทกนะคะ โรงเรียนชุมชนบ้านนารากอรพิมค่ะ รู้สึกมีความยินดีค่ะ แล้วก็ปลาบปลื้มมากเลยค่ะ ที่ได้รับทุนของคุณพุ่มนะคะนำไปซื้อสื่อเป็นบางอย่าง แล้วก็จัดทำสื่อด้วยนะคะ จากการที่น้องสัมผัสสื่อที่คุณครูทำให้ แล้วก็สื่อที่ซื้อมาสอนเสริมนะคะ น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้น จากที่อ่านหนังสือไม่ค่อยออกก็เริ่มอ่านผสมสระได้นะคะ
ก็ขอบคุณครับ